และนี่คือเก้าอี้ตัวใหม่ แบรนด์ใหม่ URBANIZE ครับ ดีแค่ไหนมาคุยกันฮะ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมปอ iHAVECPU ครับสำหรับวันนี้ครับเจออีกแล้วเนาะสำหรับการที่จะแนะนำเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้โอ้อย่างนี้เขาเรียกว่า ergonomic chair หรือว่าเก้าอี้เพื่อสุขภาพนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของแบรนด์ที่ชื่อว่า URBANIZE นะครับ URBANIZE นะก็คืออารมณ์เหมือนแบบในเมืองอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยแบรนด์ URBANIZE เนี่ยเราต้องอธิบายคอนเซ็ปต์ของแบรนด์ก่อนคอนเซ็ปต์ของแบรนด์เนี้ยนะครับคือการออกแบบในสไตล์ที่เป็น modern นะ modern ก็คือลักษณะของที่มันเขาเรียกว่าอะไรทันสมัยมันเรียบง่ายอย่างนี้นะครับแล้วก็มันไม่ได้มีความแค่เรียบง่ายอย่างเดียว แต่ยังออกแบบตาม ergonomic หรือว่าสรีรศาสตร์ให้เป็นอย่างดีคือออกแบบให้รองรับก้น ออกแบบให้รองรับหลังคอศอกพนักพิงทุกอย่างคือออกแบบมาหมดเลยนะครับทางแบรนด์ URBANIZE เนี่ยเขาจะยึดหลักอยู่ 3 อย่างนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นตัว fashionable ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย URBANIZE เนี่ยเขาก็จะเน้นความเป็น fashionable คือสามารถสะท้อนภาพลักษณ์หรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ส่วนหนึ่งที่เวลาอยู่กับบ้านแล้วปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกกลมกลืน หรือว่ามันรู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันเก่าเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน out หรือว่ามันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ควรอยู่ในบ้านนี้ดังนั้นเนี่ยเก้าอี้ 3 ตัวนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยมันจะสามารถเข้าได้กับทุกเฟอร์นิเจอร์ก็คือตามหลักคอนเซปต์เลยคือคำว่า fashionable นั่นเองครับต่อไปคำว่า functional นะครับ functional เนี่ยก็คือตัวเนี้ยมันออกแบบมาตามหลัก ergonomic หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าสรีรศาสตร์นั่นเองนะครับซึ่งสรีรศาสตร์ตรงนี้นะครับช่วยให้สินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยมีความสอดคล้องกับร่างกายเราต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนว่าเวลาเรานั่งเก้าอี้สมมติผมนั่งเก้าอี้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นเหมือนอันหนึ่งอันเดียวกับร่างกายหมายความว่าเราเวลาเรานั่งเก้าอี้ไปแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่ต้องปรับได้ตั้งแต่หัวจดเท้านะครับเห็นไหมเวลาผมนั่งเก้าอี้เนี่ยอะไรติดผมบ้างอะผมหมดเลยนะร่างกายประมาณ 60-70%ด้านหลังผมเนี่ยติดอยู่เก้าอี้หมดเลยดังนั้นเนี่ยมันต้องเป็น functionable ซึ่งสามารถที่จะ adjust ได้สาเหตุที่ทำให้มันต้อง functionable เพราะอะไรเพราะร่างกายของมนุษย์ไม่เหมือนกันนะครับเราขายาวไม่เท่ากันแขนยาวไม่เท่ากันศีรษะไม่เท่ากันนะครับรวมถึงส่วนสูงน้ำหนักไม่เท่ากันอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเขา functionable เนี่ยก็อารมณ์เหมือน adjustable คือปรับแต่งได้นั่นเองถูกต้องไหมคือจริงๆแล้วเก้าอี้ที่ดีเนี่ยมันต้องสามารถที่จะปรับให้เข้ากับร่างกายเราได้ถูกต้องไหมพอเข้ากับร่างกายเราได้ปุ๊บเนี่ยเราใช้งานได้อย่างถนัดแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะลดการเกิด Office Syndrome Office Syndrome ทุกคนรู้อยู่แล้วมันคืออะไรก็คือการเจ็บปวดข้อบ่าไหล่หรือว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับการนั่งทำงานเป็นระยะเวลานานๆนั่นเองนะครับและการออกแบบแบบพิถีพิถันด้วยนะเขางานของเขาดีมากนะตัวนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับโอเคแล้วก็อันนึงก็คือ Frankly คือการดูแลและการบริการที่จริงใจกับลูกค้าคือ URBANIZE เนี่ยคือไม่ได้สักแต่ขายอย่างเดียวนะเขาก็อารมณ์เหมือน iHAVECPU แหละที่มีความที่จะจริงใจให้ข้อมูลที่ครบถ้วนรวมถึงบริการหลังการขายมีการอบรมทีมงาน มีการสอนทีมงานว่าเอ้ยเก้าอี้ตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้ไม่มีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวแบรนด์เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรบ้างในกลุ่มไหนบ้างนะครับก็คือจะมีหลักอยู่ 3 กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสนใจการแต่งบ้านการแต่งห้องทำงานก็คือหลักๆ แล้วถ้าเราได้แบบประกอบ หรือว่าเราได้มีโต๊ะดีๆสักตัวหนึ่งมีเก้าอี้ดีๆสักตัวหนึ่งแล้วเรามีเตียงดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ยนะกลุ่มที่สนใจคือกลุ่มแต่งบ้านนะครับกลุ่มแต่งห้องทำงาน กลุ่มแต่งบ้านเนี่ยก็คือไม่ได้อยากได้แค่เก้าอี้แต่อยากได้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งมาเลยนะครับมันจะดูแบบเห็นไหมเข้าแล้วมันดูแบบกลมกลืนมันดูแบบเข้ากันได้ดีนั่นเองโทนไปทางแบบสว่างนะครับแล้วก็มีความ vibe ที่ดีคือรู้สึกว่าเฮ้ยมัน feel good ว่ะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมสวยนะเข้ากับโทนห้องที่เป็นสีสว่างได้ดีนั่นเองครับแล้วก็รวมถึงกลุ่มนักศึกษาหรือวัยทำงานเรียกได้ว่าเกือบทุกกลุ่มแล้วนะกลุ่มนักศึกษาก็ใช้งานในมุมของการทำงานค่อนข้างบ่อยแล้วก็กลุ่มทำงานที่เป็นตัวที่ใช้ตัวนี้ในการทำงานเพราะสุดท้ายแล้วเราต้องนั่งจับแท็บเล็ตหรือจับโทรศัพท์หรือจับมือถือหรือจับคอมพิวเตอร์ต่างๆนานาเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องจับมันอยู่แล้วถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของ Office Syndrome ได้เป็นอย่างดีครับกลุ่มผู้บริหารก็จะเป็นอาจจะเป็นตัวพวกนี้คือทำให้บุคลิกดูน่าเชื่อถือมากขึ้นถูกต้องไหมดูน่าเชื่อถือมากขึ้นก็คือดูดีในเรื่องของภาพลักษณ์ให้ภาพลักษณ์ออกมาดูดีดังนั้นก็นั่งเก้าอี้ดีๆนะครับโอเคไหมคราวนี้นะครับเราจะมาดูตัวที่โหดที่สุดของ URBANIZE กันก่อนเลย มันชื่อว่า URBANIZE ASTRO Series มันคือตัวนี้นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับ อันเนี้ยจะเป็นในส่วนของเก้าอี้ที่เป็น best selling หรือว่าขายดีที่สุดของ URBANIZE เห็นไหมนี่คือเก้าอี้ที่ขายดีที่สุดของ URBANIZE นะครับ สามารถปรับแต่งได้แบบ full option เลยนะ คือปรับได้หมดนะครับ ความโหดของมันก็คือนวัตกรรมที่วางแขนเขาเรียกว่า Magic Arm Rest ครับที่หมุนได้ 360 องศานะ การปรับก็คือปรับได้หมดเลยนะอันนี้ทรงนี้เนี่ยเห็นไหมโหดมากเนี่ย ปรับได้360องศาเลย อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเห็นไหมถ้าหลบดีๆก็ปรับได้ปรับได้หมดอะเห็นไหมไอ้ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันมี2จุดนะ ความน่ากลัวมันคือมี2จุดคือตรงเนี้ยหมุนได้360องศา นี่ เฮ้ยเอาได้หมดเลยอะและอันเนี้ย225องศาแล้วปรับมุมไหนก็ได้นะสมมติเราปรับอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราหักมาอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมเพื่อให้มันเจาะจงกับตัวแขนของเรามากที่สุดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่รู้ได้เลยนะครับว่าตัวเราเองนั้นท่านั่งเนี่ยจะนั่งประมาณไหนแล้วก็ arm rest เนี่ยปรับขึ้นปรับลงได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ปรับขึ้นปรับลงได้นี่ปรับขึ้นปรับลงแล้วก็ไอ้ตัวนี้ไปหน้าไปหลังก็ได้เช่นเดียวกันโอ้โหอันนี้คือโหดมากนะเรียกได้ว่าน่าจะเป็นที่พักแขนที่ปรับได้เยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยรีวิวมาเลยนะไอ้ตัว arm rest ตัวนี้นั่นเองนะครับการที่มันปรับได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าขนาดไหล่ของคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยการวางแขนเนี่ยสำคัญถ้าวางให้มันสูงไปเนี่ยมันก็ทำให้เราเกร็งตรงนี้ได้ใช่ไหมแต่ถ้าวางต่ำไปมันก็แขนเขาจะห้อยแล้วเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ช่วยให้ปรับให้เหมาะสมกับ activity หรือว่าพวกกิจกรรมตัวนี้เช่นอ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์เล่นดนตรีพวกนี้นะครับหรือนำเข้าไปชิดโต๊ะเพื่อต่อได้คือมันปรับได้เยอะมากๆนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว flexible backrest ตรงนี้นะครับปรับที่พิงหลังขึ้นลงได้ 4 ระดับนะครับพร้อมปรับโครงของตัว lumbar support เนี่ยโอเคข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นคำว่า lumbar support เห็นไหมไอ้ตรงพนักพิงข้างหลังเนี่ยสามารถปรับขึ้นได้ 4 ระดับ 1 2 3 4 เห็นไหมก็คือหลังของเราไม่เท่ากันแล้วก็ล็อกซะปุ๊บอันนี้คือล็อกนี่ก็คือปรับได้ 4 ระดับเห็นไหมนี่เก้าอี้สามารถปรับได้ 4 ระดับก็คือเราสามารถปรับให้มันตรงเราได้ว่าเรานั่งสบายที่ตรงไหนเพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็น lumbar support คือตรงบั้นเอวอยู่แล้วนะครับเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ก็จบเลยแล้วก็พอปรับได้ตรงเสร็จปุ๊บก็กดปุ๊บ เนี่ยแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองนั่งทีนึงนะอันนี้เราบอกจุดเด่นของมันก่อนนะครับแล้วก็ตัว lumbar support เข้าออกนะครับแบบ dynamic support คือ lumbar support เนี่ยมันเข้าออกแบบ auto นะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะเดี๋ยวเรียกว่า dynamic support อย่างนี้นี่ไงอย่างนี้เห็นไหมแล้วก็ล็อกได้เลย เห็นไหมอย่างนี้ล็อกได้เลย เห็นปะเราเลือกได้นะครับว่าให้มันปรับตามแรงหลังของเราก็ได้หรือว่าจะล็อกมันไว้ก็ได้นะครับเห็นไหมนี่เราก็ล็อกได้แล้วก็ปล่อยก็คลายล็อกอย่างนี้ได้นั่นเองนะครับจะล็อกไว้หรือเป็น dynamic support ก็ได้นั่นเองถามว่าทำไมต้องปรับได้ก็เพราะว่าคนเราเนี่ยมีความสูงไม่เท่ากันนะครับถึงแม้จะสูงเท่ากันนะหลังของเราเนี่ยบางคนหลังสั้นบางคนหลังยาวอะไรเงี้ยไม่ใช่คนขี้เกียจนะแต่บางคนหลังสั้นบางคนหลังยาวอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยการปรับตรงนี้ได้เนี่ยถือว่ามีโจทย์ข้อดีมากเพราะว่าทำให้เก้าอี้รุ่นนี้สามารถรองรับความสูงได้ตั้งแต่คนตัวเล็กที่ 155 เซนติเมตรหรือคนตัวสูง 190 เซนติเมตรก็สามารถปรับขึ้นสุดได้เช่นเดียวกันก็คือพูดง่ายคือถ้าคนตัวอาจจะเล็กๆหน่อยอย่างเงี้ยก็อาจจะปรับให้มันต่ำลงถ้าตัวสูงก็ปรับให้มันตัวสูงขึ้นเพราะว่าหลังเราจะยาวขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ lumbar เนี่ยนะครับการโค้งเว้าของกระดูกข้างหลังเนี่ยหรือว่าพื้นที่ตรงข้างหลังเนี่ยมันไม่เท่ากันดังนั้นเนี่ยก็คือปรับให้มันเป็นตัวแบบ dynamic ก็ได้นะครับ dynamic ก็จะทำให้มันสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะปรับแบบอย่างนี้ได้ให้มันตรงได้นั่นเองนะครับโอเค อันนี้คือการปรับแบบ dynamic นั่นเองนะครับ Full Option นะครับปรับได้ทุกส่วนนะครับเพิ่มเติมจากส่วนหลังและแขนนะมันก็ปรับได้อีกนะครับที่วางศีรษะเนี่ยปรับได้3มิติคือเข้าออกขึ้นลงก้มเงยใช่ไหมที่วางศีรษะเนี่ยปรับได้3มิติคือ อันนี้สูงต่ำโอเคอันนี้สูงต่ำ นี่สูงต่ำนี่แล้วก็ก้มเงยจะเป็นจุดนี้ก็คือปรับได้หมดเลยนะเข้าออกขึ้นลงแล้วก็ก้มเงยตรงนี้นะครับปรับความลึกของเบาะเข้าออกได้อ๋อไอ้ตรงนี้ความลึกของเบาะก็สามารถปรับได้อันนี้ง่ายมากนี่อย่างนี้ได้เห็นไหม นี่ก็คือใครที่มีช่วงขายาวก็ปรับให้มันมาอย่างนี้หน่อยปรับได้หมดเลยปรับได้เยอะมาก full option จริงๆนะเห็นไหมอันนี้ถ้าใครขาสั้นก็ปรับตรงนี้ถ้าใครขายาวก็ปรับตรงนี้นี่เห็นไหมก็จะมีให้เลือกได้อันนี้คือปรับได้หมดเลยปรับความหน่วงหรือว่าเวลาเราปรับนอนเนี่ยมันสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะปรับแบบล็อกได้หรือว่ามันปรับสามารถปรับเอนนอนได้แบบตามน้ำหนักของผู้ใช้งานได้นั่นเองสิ่งนี้เขาจะเรียกว่า weight activate นะครับ weight activate คือมันจะทำงานตามน้ำหนักของน้ำหนักตัวอารมณ์เหมือนแบบปรับโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วก็ปรับเอนนอนได้นะอันนี้ปรับเอนนอนได้พร้อมทั้ง4ระดับอยู่แล้วนะครับปรับเก้าอี้ขึ้นลงได้นะครับนี่ขึ้นลงมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปรับเอนนอนได้ด้วยนะ
ปรับสูงต่ำได้นะครับโอ้แข็งแรงดีว่ะนี่ไง อันนี้คือเขาเรียกว่าปรับตาม weight activate คือปรับตามน้ำหนักเห็นไหมถ้าสมมติเรานั่งอย่างเงี้ยเราเอนไปแค่เนี้ยมันก็อยู่แค่เนี้ยครับตอนทิ้งหมดก็ไปอย่างนี้เลยเห็นไหมมันจะเป็น auto อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณต้องการให้มันแบบปกติคุณสามารถล็อกได้นะใช่ไหมสี่ระดับดังนั้นเนี่ยรองรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัมนะครับผ่านมาตรฐานทดสอบความแข็งแรงของ ASCI นะครับแล้วก็ BIFMA ของสหรัฐด้วยก็คือ 15 การทดสอบนั่นเองนะครับสำหรับตัว URBANIZE ตัว Astro ตรงนี้นะครับรับประกันสินค้าเนี่ย3ปีแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศผ่อน 0% ได้ 6 เดือนนะครับราคาปกติเนี่ย 17,900 บาท วันนี้ราคาพิเศษครับเหลือ 15,900 บาทเนี่ยส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับมีสีอะไรบ้างก็คือมีสีดำนะครับเรียกว่า Space Black แล้วก็สีเทา Galaxy Gray นั่นเองนะครับโอเคมีเลือกสีนี้กับสีเทานะครับก็จะอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าเก้าอี้ Astro เนี่ยเหมาะกับใครก็คือเป็นคนที่จริงจังในการที่จะหาเก้าอี้ดีๆทำงานสักตัวหนึ่งนะครับก็คือปรับให้เหมาะที่สุดกับร่างกายของเราได้นั่นเองรองรับส่วนสูงตั้งแต่ 155 เซนติเมตรไปจนถึง 190 เซนติเมตรและรองรับน้ำหนักสูงสุดได้ 200 กิโลกรัมนะครับตัว 3D Headrest นะครับก็คือปรับเข้าออกปรับขึ้นปรับลงก้มเงยได้นะครับตัว Backrest ก็ปรับได้4ระดับนะครับปรับเข้าออกได้ 2 ระดับเนอะแล้วก็มันมีการล็อกปุ่มได้ด้วยเดี๋ยวเราว่ากัน seat เป็น4 level lift tilt locking ครับตัวเบาะนั่งปรับเอนนอนได้ 4 ระดับนะครับปรับเก้าอี้ขึ้นลงได้นะครับแล้วก็ตัว arm rest เนี่ยเป็นแบบ 5D เราว่ากันนะครับก็คือปรับขึ้นลงหน้าหลังได้ ตัวโครงแขนเนี่ยเข้าออกได้ถึง 220 องศา และก็ตัวที่เป็นตัว arm pad เนี่ยตัวรับกับแขนเราเนี่ยปรับได้สูงสุดถึง 360 องศานั่นเอง แล้วก็มีระบบ Auto Weight Balance Mechanism ปรับน้ำหนักตามแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะครับตามน้ำหนักตัวของผู้นั่งเองนะครับโอเคดังนั้น material หลักๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นตะข่ายซะเยอะมากนะครับโอเคเป็น mesh headrest คือที่รองหัวเนี่ยเป็นตะข่าย ยืดหยุ่นระบายอากาศได้ดี ไม่ร้อนศีรษะนั่นเองนะครับ Mesh seat ครับผ้าตะข่ายกระจายน้ำหนักอยู่แล้วนะครับระบายอากาศดีไม่ระเคืองผิวนะครับแล้วก็ตัวรองหลังเป็นตะข่ายยืดหยุ่นไม่แข็งกระด้างนะครับแล้วก็ PP armrest ที่วางแขนนุ่มยืดหยุ่นนะครับแล้วก็กันรอยขีดข่วนด้วยนะครับตัวแก๊สเป็น gas lift นะครับก็คือเป็นสปริงตัว gas lift class 4นั่นเองนะครับโช้คคลาสที่ดีที่สุดความแข็งแรงปรับนุ่ม smooth นะ feel มันดีแล้วก็รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 200 กิโลกรัมนะครับโอเค ตัวล้อนะครับเป็น PA Milk Caster ล้อลื่นไม่เสียงดังเลยทำให้เสียงเงียบเพียงเท่าไหร่ 30 เดซิเบล ต่อไปนะครับตัว URBANIZE Comfy Series นะครับ อันเนี้ยที่ผมอยู่ในมือผมเนี่ยมันมี 2 สีนะ คือมีสี Grey กับสี Black นะครับ อันเนี้ยออกแบบสไตล์มูจิก็คือเน้นความเรียบง่ายนะครับเน้นความเรียบง่ายนะครับ และยังมีความเป็น ergonomic chair อยู่นั่นเองนะครับ อันดับแรกสิ่งที่เราจะสื่อคือความเป็น premium quality นะครับ ตัวตาข่ายเนี่ยมันจะเป็น layer ของผ้า elastic เป็นผ้าที่มีความยืดหยุ่นสูง คือมันจะเป็น elastic เนี่ยคือคล้ายๆพลาสติกนะ แต่จะเป็นพลาสติกที่มันสามารถที่จะยืดหยุ่นได้อะนะครับ ดังนั้นเนี่ยผ้าตรงนี้มันทำหน้าที่ที่เห็นไหมมันจะเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นส่วนผสมของระหว่าง elastic กับ mesh เข้าไปเพื่อระบายอากาศด้วยนะครับ คือผ้า elastic เนี่ยจะช่วยเสริม texture ผิวที่นุ่มไม่ระคายเคืองความยืดหยุ่นนะครับ คือช่วยให้นั่งพิงสบายแล้วก็support หลังด้วย อันนี้คือเป็นผ้า elastic ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เป็นนวัตกรรมที่เรียกว่า Physics Foam นะครับที่ความนุ่มสามารถกระจายน้ำหนักได้ แล้วก็คืนตัวได้ดีไม่ยวบนะครับช่วยให้สามารถที่จะ นั่งนานๆแล้วมันจะไม่ปวดจุดใดจุดหนึ่งได้นะครับไม่เกิดการกดทับนะครับนั่งแล้วจะไม่เมื่อยแล้วว่างั้นเถอะนะครับล้อ PU นะตัวล้อเป็น PU ถนอมพื้นนะครับล้อ PU ถนอมพื้นกันรอยขีดข่วนด้วยนะครับตัวนี้แก้ปัญหา Office Syndrome ได้และออกแบบมาสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเนาะนะครับความสูงช่วง 150ถึง160 ได้นะครับเบาะสามารถเข้าออกได้ปรับหลังได้ 4 ระดับนะครับโอเคแล้วก็ปรับที่วางศีรษะเนี่ยขึ้นลงได้แบบต่ำเป็นพิเศษด้วยเพื่อรองรับผู้หญิงตัวเล็กได้นะครับเห็นไหมมันจะต่ำเป็นพิเศษเลยมันนี่คือต่ำสุดนะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือสูงอันนี้คือต่ำแล้วก็ออกแบบให้ต่ำขนาดนี้ได้ด้วย นี่อย่างนี้เห็นไหมต่ำสุดอย่างนี้ได้ด้วยนะครับโอเค lumbar support ครับปรับสูงต่ำปรับตรงนี้ได้นะมี lumbar support ปรับได้ที่วางแขนก็ขึ้นลงเข้าออกซ้ายขวาได้แล้วก็เป็นตัว weight activate อีกละเพราะว่าการปรับเนี่ยเป็นแบบการหน่วงแบบ tension ก็คือการใช้ weight activate นั่นเองเนอะฟังก์ชันใหม่เพื่อช่วยความคงทนและสะดวกการใช้งานคือปุ่มต่างๆเนี่ยจะอยู่ข้างเบาะเลยนะพร้อมใช้งานเห็นไหมมาอยู่ข้างเบาะมันไม่ต้องล้วงเยอะนะครับโอเคมีความซับซ้อนแต่ว่ารุ่นอื่นอาจจะมีความซับซ้อนแต่ว่ารุ่นนี้มันปรับได้ง่ายเดี๋ยวเราจะว่ากันปรับเห็นไหมมันชิดมากเลยนะมันชิดเบาะมากเลยนะคือไม่ต้องล้วงไปเยอะเห็นปะเนี่ยตัวกดจะอยู่ชิดกันหมดเลยนะครับมันจะเป็นสไตล์มินิมอลได้เป็นอย่างดีนะครับประกอบง่ายนะครับประกอบง่ายตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับรับประกันสินค้าเนี่ย3ปีนะจะส่งฟรีทั่วประเทศรองรับ0% 3 เดือนราคา 8,900 เองช่วงนี้คือปกติเนี่ย 11,900 ช่วงนี้ลดเหลือ 8,990 ครับมีให้เลือกสีเทาดำนะครับแล้วก็ light brown นะครับโอเคตรงนี้ COMFY เนี่ยเหมาะกับใครนะอันดับแรกต้องบอกก่อนว่าไอตัว COMFY เนี่ยนะครับไอตัวนี้แหละไอตัวที่ผมนั่งอยู่เนี่ย COMFY เนี่ยเหมาะกับใครก็คือเหมาะสำหรับคนที่จริงจังในการทำงานหาเก้าอี้ที่สามารถที่จะปรับให้ตรงตามร่างกายได้นะครับหรือว่าตามหลักสรีรศาสตร์ได้รองรับความสูงช่วง 150 ถึง 180 เซนติเมตรได้และรองรับน้ำหนักสูงสุดได้ 136 กิโลกรัมตรงนี้นะครับตัว headrest ขึ้นลงได้นะ headrest ที่ขึ้นลงได้นะครับแล้วก็ตัว lumbar support เนี่ยก็ปรับขึ้นลงได้เช่นเดียวกันนะครับตัวเบาะนะครับสี่ระดับเลื่อนเข้าออกได้นะครับตัวนี้เลื่อนเข้าออกได้เหมือนช่วงขาเหมือนออกแบบให้ผู้หญิงโดยเฉพาะคือเลื่อนตัวเบาะเนี่ยเข้าออกได้เก้าอี้ขึ้นลงได้ 3D armrest ครับก็คือปรับขึ้นลงซ้ายขวาหมุนเข้าหมุนออกได้และระบบตัว Auto Weight Balance Mechanism ตรงนี้ก็คือปรับแรงโน้มถ่วงในการที่จะเอนตามน้ำหนักของผู้นั่งได้ด้วยนะครับ Material นะครับตัว headrest เป็น Elastic Mesh Headrest ก็คือที่เราหัวเป็นตาข่ายแล้วก็ผสม Elastic เพื่อความยืดหยุ่นได้ด้วยนะตัวเบาะนะครับเป็น water resistant fabric seat จะเป็นผ้าที่กันน้ำได้กันน้ำหยดได้กันน้ำอย่างนี้ได้นะครับทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับแล้วก็ตัวแผ่นรองหลังข้างหลังเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า ultra wide backrest คือมันจะมีแผ่นรองที่มันใหญ่กว่าพวกเขานะครับเห็นไหมตัวนี้เป็น water resistant fabric seat แล้วอันนี้จะเป็นตัวรองหลังแผ่นกว้างนะครับมี PP foam armrest นะครับเขาเรียก PP foam armrest คือที่วางแขนเนี่ยเป็นพลาสติกแบบใหม่นะครับเห็นไหมยืดหยุ่นกันรอยขีดข่วนด้วยเบาะ memory foam รุ่นพิเศษครับนุ่มพิเศษเลยกระจายน้ำหนักได้ดีไม่ยวบนะครับแล้วก็คลาส4 Glad Lift เนี่ยเป็นโช้คคลาสที่ดีที่สุดความแข็งแรงสูงนะครับแล้วแบบ smooth ได้ด้วยรับน้ำหนักได้สูงสุด 136 กิโลกรัมแล้วก็ล้อเป็น PU ถนอมพื้นนะครับเวลาเราเลื่อนอย่างเงี้ยเห็นโอ้โหเงียบมากเลยนะเสียงเงียบเพียง30เดซิเบลดูดินี่เลื่อนอยู่ เงียบกริบเลยนะครับโอเคราคาก็โอเคอะ 8,000 กว่าบาทนะครับ เอาละเรามาลองเล่นตัวนี้ก่อนว่าตัวนี้มันปรับอะไรได้บ้าง ถ้าผมนี้อาจจะเหมาะกับผู้หญิงไง อันดับแรก โอ้โห นุ่มว่ะ อันนี้มันคือ memory foam เว้ยเป็นผ้าที่เป็น water resistant อันนี้เป็นโฟม เป็น memory foam เห็นไหมกดแล้วมันจะเด้งขึ้นมา และข้อดีก็คือพอกดแล้วมันเด้งขึ้นมาได้เนี่ย มันจะช่วยกระจายน้ำหนักให้ดี แล้วมันจะไม่ยวบนะ ตรงนี้เป็น ultra wide elastic mesh คือมันจะเป็นส่วนผสมระหว่างตัว elastic กับ mesh หรือว่าตาข่าย เห็นไหมจะรู้สึกว่าเอ้ยมันลื่นดีว่ะ ช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นพนักตัว head rest ที่ปรับได้หมดเลยเห็นไหมปรับได้หมดเลย ตรงนี้โอเคนะครับ อันนี้เป็น lumbar support ที่สามารถปรับได้เช่นเดียวกัน นี่ปรับได้ตรงนี้ได้เห็นไหมเสียดนี่ปรับได้นี่ปรับได้เดินอย่างนี้เอาปรับได้หมดเลยผมจะลองนั่งดู ตัวนี้ปรับเอนได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปุ่มที่ adjust ตัว seat เนี่ยมันอยู่ชิดมาก เห็นไหมมันอยู่ชิดมาก ชิดหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Class 4 Gas Lift ตัวนี้เป็น PP Caster นะครับ เงียบ 30 เดซิเบลเองมั้งใช่ไหมคราวนี้ถ้าผมลองนั่งดู จริงๆแล้วมันออกแบบมาเพื่อผู้หญิงนะ ถ้าเราลองนั่งดู จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะตรงนี้ ปรับนี่ได้ เห็นไหมปรับตัวเบาะสามารถที่จะปรับเป็นแบบ ข้างหน้าข้างหลัง นี่ปรับได้ อันนี้ต้องให้น้องผู้หญิงเขาปรับดูนะครับโอเคให้คุณผู้หญิงเขาปรับดู คราวนี้ถ้าเราจะทำงานขาต้องติดพื้นโอเคแล้วก็ปรับให้มันถูกต้อง อันนี้สูงต่ำได้โอเคอันนี้สูงต่ำได้นะโอเค สูงต่ำได้ปุ๊บปรับขึ้นมาปุ๊บประมาณนี้โอเค armrest ปรับได้นะครับ3มิติ สูงโอเคขนาดนี้เลยนะครับ สูงต่ำได้ ใช่ไหม หน้าหลังได้ ซ้ายขวาได้บิดได้อย่างนี้อันนี้ก็คือสำหรับเล่นโทรศัพท์เป็นต้นยกตัวอย่างเล่นโทรศัพท์ทำงานประมาณนี้เห็นไหมก็จะเริ่มรู้สึกว่ามัน adjust ได้เยอะก็คือพอดีกับสรีระเราละก็จะประมาณนี้ถ้าผมปรับก็จะปรับประมาณนี้ อันนี้เป็นเบาะอย่างนี้ เป็น memory foam โอ้นิ่มดีเว้ยแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นอะไรฮะ auto weight ใช่ไหม auto weight mechanism คือเป็น tension คือปรับแรงตามนี้เลย ประมาณนี้ไม่ได้แย่เห็นปะไม่ได้แย่โอเคสมมุติอันนี้เป็น auto weight คือปล่อยไหลล็อกหนึ่งอันนี้ล็อกหนึ่งนะครับ ล็อก2โอเคชั้น2ละก็จะประมาณนี้ถ้าผมทำงานผมจะปรับว่าล็อก2ใช่ไหมถามว่าลงอันนี้ลงได้ครับให้มันเสียงแก๊กก่อนแล้วก็ล็อก3นี่ล็อก3อย่างนี้ล็อก3เสร็จปุ๊บล็อก4เอนสุดอันนี้คือล็อก4ล็อก4นี่คือพักผ่อนละแต่นั่งสบายจริงเพราะว่ามัน support คอด้วยนะนี่ล็อก4ล็อก2แล้วกัน นี่ปุ๊บเห็นไหมล็อก2ก็นั่งโอเคละเริ่มนั่งสบายละโอเคละนี่สามารถนั่งที่นั่งเล่นเกมได้เลยนะอันนี้โอเคปุ๊บไอตัวนี้สำคัญก็จะมีตัว lumbar support อีกใช่ไหมถ้าเรารู้สึกว่าให้ปรับให้มันพอดีกับหลังเราได้เห็นไหมเนี่ยปรับขึ้นลงได้อันนี้มันไม่ได้ดันหลังละอันนี้มันดันหลังล่างผมละอันนี้มันดันกลางหลังผมละผมก็ปรับให้มันลงมานิดนึงปุ๊บให้มันพอดีกันอะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมปรับได้ถ้าผมก็จะบอกผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับโอเคกลับประมาณนี้จริงๆมันปรับได้หมดเลยนะเห็นไหมอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับสรีระของทุกคนแล้วล่ะปั๊บขึ้นมาผมไปปรับประมาณนี้เสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมตรง head rest ก็ จบเลยไม่ต้องทำอะไรเลยคือ นี่แหละคือสิ่งที่เหมาะสมกับเราที่สุดก็คือตามที่เรา ล็อกไว้นี่แหละก็ประมาณนี้ แค่นี้ก็จะพอดีกับคอเราละประมาณนี้ก็คือจะรองรับคอเต็มที่รองรับหลังเต็มที่รองรับเบาะเต็มที่ก็สำหรับตัว COMFY ก็จะประมาณนี้ URBANIZE ตัว COMFY เป็นตัวหนึ่งที่นั่งที่ดีแต่ว่าเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงมากกว่านะครับคุณผู้หญิงเขาจะคอเล็กไงคอเขาจะแบบตัวเล็กๆกับเราเงี้ยเขาจะทำให้ตัวคอมันต่ำลงไปเป็นพิเศษก็ล็อกได้ประมาณนี้โอเค สรุปก็คือก็เป็นอีกตัวนี้น่าสนใจครับนี่คือตัว URBANIZE ตัว COMFY นั่นเองครับโอเคนะครับก็เปลี่ยนไป2รุ่นนั่นแหละนะครับ 15,000 กับ 8,990 point คือมันผ่อนได้นะครับทั้งคู่เลย6เดือน 0% 6 เดือน 0% 3 เดือนแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ 15,000 ใช่ไหมรองรับช็อปดีมีคืนลดภาษีสูงสุดถึง 30,000 บาทแล้วก็เป็นเก้าอี้หนึ่งที่ผมมองว่าเฮ้ยมันใช้ได้ในส่วนของคนที่ชอบรักสุขภาพแล้วก็ตามแต่ผมก็เตือนอยู่ดีครับว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญการที่คุณนั่งใช้คอมพิวเตอร์ทำงานนั่งทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้ปรับท่าหรือว่าเราไม่ได้ใช้เก้าอี้ดีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงออฟฟิศซินโดรมขึ้นมาได้ซึ่งผมก็เคยเป็นอยู่แล้วมันทรมานมากมันเจ็บมากนะครับดังนั้นเนี่ยมีเก้าอี้ดีไว้ไม่เสียหายนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยฝากไว้ด้วยครับกับแบรนด์ใหม่ครับ URBANIZE ครับที่มีครบทุกความต้องการครับให้เป็นเฟอร์นิเจอร์ของบ้านได้ด้วยรวมถึงคนต้องการที่ความเป็นสุดในส่วนของความเป็น ergonomic ก็คือรุ่น Astro หรือว่าใครต้องการความสบายสไตล์มูจิเรียบง่ายก็เป็น COMFY นั่นเองนะครับทั้งคู่มีจำหน่ายที่ iHAVECPU ฝากไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ